อยากลอง torque 700
ดีกันนะ
สวัสดีครับวันนี้เรากำลัง อ๋อ
คลิปใหม่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่คลิปที่แล้วไอ้สัตว์
เอาเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carpark นะครับ
ช่องบอกว่าชื่อช่องไม่เอารายการ เอาใหม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark นะครับวันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ อะไรนะ
ไดโนสไตเดอร์
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองดู วิธีการจูนเก็บกันนะครับว่าจะเป็นยังไงใช้เวลาเยอะไหม แล้วก็เขา
ค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าแล้วก็
ต้องดูอะไรบ้างมึงก็พูดเอง
ไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ
ยังไงก็ ฝากติดตามด้วย
Pulled up, made my appearance. You can't sit with us without clearance. That lame shit, never let it near us.
ขอโทษนะครับ เบาๆ
บ้าพี่ ใช่เหรอ โอ้ แมนที่โคตรนิ่ม ขอโทษพี่เจ้าของรถด้วยนะครับสมมติถ้าเอาเทียบความแข็งนะ รถผมอะ10อันเนี้ย3
ว้าว
9ครึ่ง 35น่าจะออฟ35กำลังดีเลยอะแต่ว่าการจะได้ดูเป็นการบ้านแต่อันนี้ก็หลายแสนอันนี้ก็200,000 กว่า 240,000 เนอร์เบอร์ลิงเลคาโลแล้วบอกมันโคตรกระชับอะ เฮ้ยอย่าไปจับ เดี๋ยวก็พี่เดี๋ยวมันเป็นรอยคราบมันไงด่าเอาพูดเล่นพูดเล่นนี่เขานี่เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ เศรษฐีดูไบของผมมันเป็นกองแบบกองไชน่าทาวน์อะพี่นี่เขาเป็นอย่างงี้ใส่คอป
ดูสักที่
แล้วอย่างนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนน้ำมันได้ด้วย
เปลี่ยนได้
สมมติว่าวันนี้ผมขับ E20 ผมใส่ flex fuel ไปผมจูนไป2น้ำมัน
อ่า
ผมก็เปลี่ยนเป็น E85 ได้
ได้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแล้วก็ต้องถอยมาดูก่อนว่าหัวฉีดเราพอไหม
อ่ะเครื่องมันต้องรองรับทั้งหมดด้วย
ถูกต้อง
โอเคแต่ถ้าเครื่องรับทั้งหมดเราก็สามารถ flex เล่นได้เลย
ถูกต้อง
เนื้อหาหลักๆของวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปแชร์ประสบการณ์การจูนเก็บบนถนนกันแต่ขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะจะพยายามเอาให้ละเอียดที่สุดนะ
เอาแต่มึงจูนรถบน dyno ไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องมาจูนอีกอะ
ปกติอะพี่ตอนที่เราไปจูนบน dyno อะเราจะเน้นไปที่รอบค่อนข้างสูงตั้งแต่ 3,000 ถึง
อืม
7,000 ไอ้รอบตรงนั้นมันไม่ได้มีปัญหาแต่เวลาเราเอามาใช้งานจริงๆอะเราไม่ได้ขี่ขนาดนั้นไงพี่ขับในเมืองเจอรถติดๆขับแช่เกียร์2แช่เกียร์3ขับยกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อย
อ๋อ อืม อ่า
smooth จากที่ผมเคยเจอนะซึ่งมันจะส่งผลให้เราอะหงุดหงิดพอรู้ว่าตรงไหนรถติดเราจะไม่อยากขี่รถคันนี้ไป
อืม อืม มันก็จริงของมึงนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสัก3เหตุการณ์สั้นๆพอพี่ๆท่านไหนที่ประสบการณ์เหมือนกันนะครับหรือต่างกันตรงไหนเนี่ยยังไงช่วยแชร์ให้ผมฟังในคอมเมนต์หน่อยนะครับ
อ่า
ปกติผมกับพี่แมนเราอ่านกันทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ
ใช่ครับแชร์ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันนะพอเราออกตัวเกียร์1เข้าเกียร์2ปุ๊บแล้วลากค้างไว้สักประมาณรอบประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นะรถจะมีอาการกระเด้า น่ะเห็นปะ นี่คือเหยียบค้างไว้นะ
เออ ข้างหลังมันจะรู้สึกชัดเจนเลยนะ
เนี่ยเห็นปะโอ้โหเฮียก็บอกเลยนะว่าหงุดหงิดสัตว์
เราขับช้าๆแต่แบบรอบเก็บ2-3,000อะไรเวลา
หลังจากนั้นเราก็บอกอาการให้ tuner ไป tuner เขาจะปรับแก้ให้
เป็นที่อะไร
ดีขึ้นนะ
อันที่สองสมมุติเราขับเลี้ยงมาที่เกียร์3นะเราขับเลี้ยงมาสบายๆชิวๆปุ๊บแล้วพอเรายกคันเร่งปุ๊บนะแล้วเราแตะกลับไปทีรถจะสั่น เห็นนะ เหยียบยก เหยียบยก เห็นปะมันจะปุ๊บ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 ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยต่อไปคราวนี้ครับเหตุการณ์ที่3ขับเกียร์4มาแบบชิวๆหวานๆเลย แต่พอรอบเครื่องมันไปอยู่แถวๆ 2,000 ถึง 1,900 เมื่อไหร่อะรถจะมีการกระเด้าทันที อ่ะเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง เหยียบพยายามกอคันเร่งนะครับพยายามกอคันเร่งรถมันเยอะนิดนึง ลากรอบไปสูงๆปุ๊บเข้า4ไอสัตว์ไม่เข้าอะไร ปึ๊บ เข้า4อ่ะพอเข้า4ปุ๊บรอบอยู่ประมาณ 2,000 1,900 เห็นไหม
ไหนอะ วีวีมันล็อกเอา 2,000
มันจะตึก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 
แต่พอถึง2,000มันตกวีวีขึ้นไปแล้วมัน
มันเลยไม่เข้าเหมือนกัน
โอเคประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นแค่3ตัวอย่างที่ผมเห็นชัดๆนะส่วนเรื่องการแก้ไขอันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันแก้ยังไงเพราะเขาแก้ในคอมแล้วมันละเอียดผมไม่รู้มันลึกเกินพี่ๆท่านไหนที่มีปัญหาเหมือนกันก็อย่าลืมแชร์ให้ดูกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
ก็ตอนแรกกูกะจะถ่าย แล้วก็ไปเจอ
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะอยู่ดูจูนตัว Feel Flex ไหมที่ให้ดูไปตอนแรกเพราะว่าจูน Feel Flex ก็2 ชั่วโมงอ่ะนี่ก็ไม่ไหวแล้วนี่ตั้งแต่เช้า5 โมงแล้ว สวัสดีครับมาจ้า
แบบเป็น speed ramp เลยอะ
อืม อืม สวย ชื่นใจดีอ่ะ
ดูแบบ cinematic ดิดูน้ำแบบ cinematic ครับ
cinematic ไงแล้วบอกได้ cinematic พูดอุบาทเลยนะวันยิ่งอุบาทเหลือ มีใครสนใจแบบว่าน้องเอาแคบหมูพี่ไปรีวิวไหม แต่พี่สปอนเซอร์ให้
รับแคบหมูมากินอย่างเดียวก็ได้
อืม ออกเยอะมากไอ้เหี้ยออกโคตรเยอะ อันนี้คือน้ำมันออกอ่ะพี่
ครับแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันใหม่แล้วเดี๋ยวพี่จะได้เห็น flex fuel ว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหน
อย่างนี้ก็คือเหมือนว่าเราอ่ะ จูนน้ำมันเดิม แต่เราเปลี่ยนปั๊มเฉย
ต้องพี่
จะลองเปลี่ยนอ๋อนี่ฟิอ๋ออันนี้ที่จุดประสงค์อันนี้ไม่ได้ต้องการสลับน้ำมัน
ถูกต้อง
ต้องการแค่อยากรู้ว่าค่าแต่ละปั๊มเป็นเท่าไหร่เวลาเติมก็จะได้มันจะเจอตลอด
ถูกต้องพี่ ใช่ใช่ครับคือเราเอาน้ำมันเดิมแต่ยืนยันปั๊มอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นและไอ้เรื่องเปลี่ยนน้ำมันที่จะไป E85 นั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง โอเค
อ๋อเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังจากความเข้าใจของผมนะคือการใส่ตัว flex fuel ครั้งนี้เขาใส่เพื่อจดจำค่าน้ำมัน E20 ของทุกปั๊มไว้เวลาเติมปั๊มไหนที่อาจมีค่าเอทานอลไม่เหมือนกันกล่องก็ทำการปรับไฟให้เข้ากับน้ำมันนั้นๆนั่นเองพอช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการปรับค่าน้ำมัน E20 เนาะที่ทุกคนรู้กันก็ปั๊มส่วนใหญ่บางทีเป็นน้ำมันเก่าก็จะเป็นอีกค่านึงพอเป็นปั๊มใหม่ก็เป็นอีกค่านึงแต่ล่าสุดที่จูนนี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันแล้วแต่แอบถามพี่ทีมาว่าทำไมพี่เขาถึงแบบซีเรียสตรงนี้มากพี่ทีบอกว่าเจ้าของรถชอบลง track ไปขับในสนามแข่งบ่อยๆก็เลยใส่กันเอาไว้เดี๋ยวเราพาไปดูบทสรุปแรงม้าของพี่เขากันแล้วก็ไปดูแรงม้าที่เครื่องด้วยใครยังไม่เคยเห็นว่าที่เครื่องต่างกับที่ล้อเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มีให้ดู
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เยอะมากดูดิเหี้ย torque แบบ หน้าลอยอ่ะ เวลาเราทำรถอ่ะ สนุกไม่สนุกอยู่ที่ตรงนี้เลย ไปเยี่ยวกัน เฮ้ยพี่แมน ทำไมดีวะ แต่งรถใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้ย แรงชิบหาย ขอไปด้วยนะครับ อยากลอง torque 700
นี่อยู่ S ใช่ไหม อันนี้โหมดอะไร S ช้า ลองที่เด็กได้สอง
อยากลอง torque 700
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
โอ้ย อยากลอง torque 700โอ้ย ตอนนี้ผมกำลังกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
subscribe ตอนนี้ง่วงมากแล้ว เหนื่อย ขอบคุณมากจริง นะไม่จะพูดเลยนอกจากว่า
ฝากติดตาม Carpark ด้วยนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นอกจากว่า พี่รู้ไหมว่าความรักก็เหมือนชายสี่
ถ้าไม่มีหมี่เกี๊ยว
ไม่ใช่ เพราะว่า
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
แปรง นะ
ไปหาอะไรทานกันดี
มีสิ่งดี
นึกถึงบะหมี
อาจารย์
่
ชายสี่ชายสี่มีเกี๊ยว
เอ๊ะวันนี้ไปชายสี่ทำไมถึงปิดเร็วจัง
เขาขายดีขายดีจนหมด
ต่อ
งั้นไปละบะหมี่พี่โนง
เลี้ยวรถ ไปบะหมี่พี่โหนงโสมยงอยู่นครนายก
ถูกต้องแล้ว
เป็นบะหมี่ที่สกระปรก